เลขมงคลคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 จะเป็นเลขอะไร ดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูด ผมจะไม่บอกนะฮะ เพื่อคุณกับผมเห็นไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ผมจะได้ไม่ไปขัดลาภคุณนะ ให้ดูเอาเองน่าจะดีที่สุดนะครับ เห็นชัดนะครับที่ปลายนิ้วผมชี้ คุณเห็นเป็นเลขอะไร เอาตามที่คุณเห็นเลยนะ คุณจะเรียงจากบนลงล่างหรือว่าจากล่างขึ้นบน หรือคุณจะกลับไปกลับมาสลับไปสลับมา อันนี้ก็ตามใจ บางคนนี่มีเคล็ดลับอีกต่างหากนะ เขาก็เอาไปบวกลบคูณหารใส่สูตรต่อสมการอะไรอีกก็ได้นะครับ และที่สำคัญคือจะพิจารณานำไปใช้ในวันไหนๆของสัปดาห์นี้ อันนี้ก็สุดแท้แต่จริงๆ เดี๋ยวนี้มีเหตุจะใช้เลขกันทุกวันเลยนะครับ บางคนก็เขาก็เอาไปใช้เรื่องของเลขทะเบียน เลขบัตร เลขคิว เลขซิม หรือเลขรหัสต่างๆนะครับ อาจจะเป็นรหัส ATM บ้าง รหัส มือถือ รหัสซิม รหัสเซฟ อะไรก็แล้วแต่นะ และถ้าคุณมีเหตุจะใช้ อะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นเลขมงคลนะครับ ถ้าคิดว่าต้องการใช้ก็ สนใจลองไปใช้ดูนะฮะ ขอให้โชคดีกันนะครับ